ประธานรัฐสภาท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนิยมเวชกามา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครเขต2พรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับผมได้แปลญัตติ ปรับลดของกระทรวงวัฒนธรรม 5% จากเงินงบประมาณรายจ่าย 4,288 ล้านตัวเลขกลมๆอ่ะ ความจริง ผมเป็นคนให้ความสำคัญมากในเรื่องวัฒนธรรม แต่ ออกมาพูดเนี่ย จะมาตัด หรือมาปรับลดอะไรก็แล้วแต่ จาก 4,288 ล้านเนี่ย ซึ่งถ้า 5% ก็ประมาณ 200 ล้าน ผมปรับลดด้วยความเศร้าใจนะท่านประธาน สังเวชใจด้วย เพราะกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ย ไปดูเรื่องงบประมาณ เป็นกระทรวงเกรดท้ายๆไม่ใช่เกรด C นะ ถ้ามันจะมีแซดมันอาจจะเป็นแซดเลย ในความเป็นจริงแล้ว กระทรวงวัฒนธรรมเป็นกระทรวงที่ต้องมีบทบาท ต่อจิตใจของมนุษยชาติมากที่สุด จะไปประเทศใดๆก็ตาม จะอยู่ภาคใดก็ตาม สัญลักษณ์นั่นคือวัฒนธรรมของชนชาตินั้นของฝั่งนั้น บ้านผมสกลนครมี ชนชาติซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์จริงๆนั้นถึงขนาด 7-8 เผ่าพันธุ์ ท่านประธาน ผมไปทางใต้บ้านท่านประธานผมก็ยังต้องหา กลุ่มเผ่าพันธุ์ที่เขามีวัฒนธรรมที่ชัดเจนน่ะ ผมไม่ได้ต้องการไปดูอย่างอื่นแต่ที่ผมบอกว่าเศร้าใจคือในมาตรา 23 นี่ กระทรวงวัฒนธรรม ผมนี่ยังไม่ทราบด้วยซ้ำไปว่ารัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมมานั่งอยู่ที่นี่หรือเปล่าบางครั้งน่ะ จากที่เขามาสู่สภางวดนี้2 ปีกว่านี่ อันนี้แสดงให้เห็นว่าสภาเรานี่ ไม่ได้เห็น วัฒนธรรมของไทยหรือกระทรวงวัฒนธรรมมีบทบาทอะไรเลย ผมเนี่ยนั่งรอเฝ้ารอว่า เมื่อไหร่จะมีโอกาสได้พูด ในงบประมาณส่วนนี้ผมตัด 5% ตัดด้วยความเศร้าใจ ผมจะบอกว่าตัดด้วยความเศร้าใจ ไม่อยากตัดสักบาท เพราะผมไปดูเรื่องงบประมาณแล้ว บังเอิญว่ากระทรวงวัฒนธรรมนี่ให้บทความสำคัญก่อแก่สำนักงาน ปลัดกระทรวงมากพอสมควร ส่วนหน่วยงานอื่นแล้วเห็น100-200 ล้านนี่ ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร ที่สำคัญน่ะ เป็นที่ทราบกันว่า บังเอิญผมมาเห็นในการเขียนไว้ในโครงการนโยบายนี่ บอกว่า นโยบายด้าน แผนด้านศิลปะศาสนาและวัฒนธรรม ที่ได้รับการบริหารจัดการ อยู่ในสังกัดของสำนักงานปลัดกระทรวง กี่บาทท่านประธานรู้ไหม200 กว่าล้าน เอาไปทำอะไรเงิน200 กว่าล้าน ผมเห็นแต่แรกแล้วกระทรวงวัฒนธรรมได้เงิน 4,000 กว่าล้านนี่ แทบจะทำอะไรไม่ได้ ผมจะบอกว่าผมออกมาพูดด้วยความเศร้าใจ ที่ สภาเราเห็นบทบาทของกระทรวงวัฒนธรรมน้อย ที่สุด ของการบริหารประเทศ แต่ผมกลับมองว่า กระทรวงวัฒนธรรมนี่ควรต้องมีบทบาท เพราะ เป็นเรื่องเข้าไปสู่ จิตใจของ คนของมนุษย์มากที่สุด ไปบ้านเมืองไหนที่ผมบอกแล้วว่าถ้าไปดูมองในลักษณะของคนมีวัฒนธรรมเราจะดูออกว่าเขาเป็นชนเผ่าไหน ผมไปดูในอันสุดท้ายนี่ ของสำนักงานปลัดกระทรวง ท่านไปเขียนว่าค่าใช้จ่ายในการดำเนินการวัฒนธรรมสัญจรส่งเสริม การเรียนรู้ด้านศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม10 ล้านนะ เงิน10 ล้านท่านประธาน ไม่เท่าเงินทอนของหน่วยงานบางหน่วยงานอันนี้พูดจริงพูดอย่างนั้นนะครับ มันถึงเดินไม่ออก มันเดินไม่ออก ยิ่งในกรมการศาสนาเนี่ย ประเทศไทยมีศาสนาตั้งหลายศาสนา ซึ่งกรมการศาสนาต้องดูแล เข้าไปส่งเสริม แต่ท่านประธานรู้ไหม การตั้งงบประมาณให้200 ล้านนี่ ผมไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไร เพราะงั้นจิตใจของเด็กของมนุษย์ทุกวันนี้ มันถึงโหดร้ายทารุณ เพราะ เขาจิตใจที่ไร้คุณธรรม อันนี้ล่ะกระทรวงวัฒนธรรมต้องเข้าไปจับเลยในประเด็นนี้ ผมจึงกราบเรียนท่านประธานว่ากรมศาสนา วันนี้ ไม่มีใครพูดถึงเลยเพราะบทบาทรัฐบาลก็ดีสภาเราก็ดีให้ความสำคัญน้อย เห็นไหมในอันสุดท้ายนี่นะ ในกรมการศาสนานี่เขียนไว้ค่อนข้างดูแล้วก็เศร้าใจนะบอกเงินอุดหนุนการจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้เด็กเยาวชนและประชาชน30 ล้าน นี่แหละเงินนี่คือบทบาทสำคัญทำยังไงจะเอาใครไปส่งเสริมพัฒนาจิตใจของเด็กและเยาวชนเด็กคืออนาคตของชาติท่านประธาน แต่วันนี้เรามองให้ความสำคัญ30 ล้านทั้งประเทศ ทั้งเผ่าพันธุ์เลยนะท่านประธาน ผมจึงบอกว่ากรมการศาสนาวันนี้ซึ่งจะเป็นไปผู้มีบทบาทในการสร้างหลักฐานสร้างจิตสำนึกให้กับเด็กเยาวชน ได้เงินทั้งปี30 ล้าน แถมถูกตัดด้วย3 ล้าน ความจริงกรรมาธิการต้องเสริมให้เลยไม่ต้องตัดส่วนนี้ ไปตัดทำไม30 ล้านยังตัดอยู่ โดยความเคารพครับ บ้านผมสกลนครนครพนมมีสิ่งที่ ประชาชนทั้งประเทศ ให้ความสำคัญคือองค์พระธาตุพนมและพระธาตุเชิงชุม สิ่งเหล่านี้ ผู้ที่มีบทบาทคือสภาวัฒนธรรมของแต่ละจังหวัด เข้าไปมีบทบาทส่งเสริมเลยแต่ สภาวัฒนธรรมวันนี้ ไม่ว่าจังหวัดไหน ไม่ว่าจังหวัดไม่ว่าอำเภอไม่ว่าตำบลเป็นเพียงนามธรรม ท่านประธานเป็นนามธรรมจริงๆคนเข้ามาก็มาลำมากอยไปนะบางทีไปประชุมบ้างไม่ประชุมบ้าง5 เดือนประชุมที นี่คือการขาด ความใส่ใจในวัฒนธรรมขอบคุณมากท่านประธาน
ครับขอบคุณนะครับ